แต่แม่อะไร
ซื้อตั๋วต้ม
อืม
ดูวิวสองข้างทางครับทางเดินเข้า หัวหินหาดหัวหิน
ยังไม่ค่อย
ครับ
แต่
ตอนนี้ทางลงไปตรงนี้
ช่วงน้ำขึ้นพอดี
ทำสวยงามดีนะ
เนี่ยตอนนี้ก็อยู่หาดเขาประมาณเนี้ยแต่ไม่สูงหน่อย
ทางลง
คือไม่เห็นหาดเลยแล้วจากทะเล แต่ถ้าตอนน้ำขึ้นมันจะขึ้นอย่างนี้นะ สูง
เนี่ยครับเราซูมลงไป ทะเล
ไม่เห็นนะตอนนั้นก็มีบอกอยู่มีการขี่ม้าด้วยอะไรด้วย
ลมพั
<coughs> โอ้โหเดี๋ยวนี้วิ่งกันถึงม้าเลยนะเนี่ย
ดแรงเย็นสดชื่นมากครับ เย็นเย็น คนเยอะ พอมีม้าให้ขี่ด้วยนะ มีมาบริการ นักท่องเที่ยว
มาได้นะครับ
โอ้
เก็บไปนั่งครับ
ครับ
นั่ง
ยังครับยัง
ไม่มีรองเท้าอยู่เฉยๆนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ ตอนหัวค่ำมาพบกันอีกแล้วนะครับ หัวค่ำวันนี้ก็มาพบกับ เด่น หลักสิบล่างครับ งวดที่แล้ว สลับครับเป็น หลักหน่วย แต่ท่านที่ฉลาดก็เล่นกลับตัวด้วยครับอุตแล้วเพราะ เลขเคลียร์ล่าง เข้าครับ ก็เลยเหลือน้อยชุด ตัดออกไปครับเหลือน้อยชุด งวดนี้อาจารย์ก็เอาหลักสิบ มาใหม่ สูตรที่ยังเดินดีอยู่นะครับ แล้วก็จะ โพสต์หลักหน่วย จะทันหรือไม่คืนนี้ถ้าไม่ทันก็พรุ่งนี้ครับ ส่วนเลขเคลียร์ล่าง งวดนี้ คิดว่าไม่น่าจะมานะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์อาจจะไม่ได้ โพสต์เลขเคลียร์ล่างให้ หรือถ้าท่านอยากจะรู้เดี๋ยวก็จะโพสต์ให้ดูถ้ามีเวลานะครับ แต่คืนนี้ก็จะ ให้เลข เด่น10ล่างไปก่อน แล้วก็ ถ้าท่านไม่มีเลขตัดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเสนอเลขเคลียร์ล่างให้ สูตรเก่าอาจารย์คิดว่าไม่มีไม่มา เดี๋ยวจะลองสูตรใหม่ให้ แต่ พวกปากเสียท่านที่ปากเสียปากไม่ดีเงียบเอาไว้ครับ ให้ท่านเลือกเอาจะเอาที่อาจารย์บอกว่าไม่หรืออาจารย์บอกว่าโอเคนะ เลือกเอาเองครับ ให้2ชุดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า หลัก10ล่างงวดนี้ มีเลขอะไรบ้างครับ อย่าซีเรียสอย่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะครับ อาจารย์ จะ ตักเตือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเอาเลขกันดีกว่า เจ้ามือกำลัง เค้นเลขที่จะอั้นอยู่ เพราะฉะนั้น เล่นกันดีๆหน่อยครับ อย่าเที่ยวยุแยงตะแคงรั่ว อย่าเที่ยวว่าคนอื่นให้เสียนะครับ จำคำอาจารย์ให้ดีครับ ครับโอเคครับนี่เป็น เด่นหลักสิบล่างนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันเยอะตัวก็ใส่หัวไปไกลๆนะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ให้เฉพาะ แค่เลขตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเลขตัด แล้วก็มีเลขหลักหน่วยมาให้ด้วยฮะ แล้วก็ท่านก็หา เลขของท่านนั่นแหละท่านก็ มีดีกว่าอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนน่ะมีดีอยู่แล้ว แค่มาดูกับของอาจารย์เท่านั้นน่ะถูกใจก็เอาถ้าไม่ถูกใจท่านก็ไม่เล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดูตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ดีกว่าไปดู คนทรงเจ้าหรืออะไรประมาณนั้นหรือว่าคนทรงเจ้าจะดีกว่า แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับโอเคนี่คืองวดที่1ครับ10ล่างเด่น7 8 9 0 1 9ออกอะไรครับก็ออก7 9นี่เป็นหลัก10นะครับ งวดที่2ก็6 7 8 9 0ออก9 9งวดที่3 6 7 8 9 0หลัก10ล่าง ออก93 This is number best of Thai lottery Position 10 T down นะครับ โอเค งวดที่ 3 ครับ 6 7 8 9 0 ออก 9 3 นะครับ มา 9 หลัก 10งวดที่ 4 5 6 7 8 9 ออก 5 8 มา 5 หลัก 10 ถูกต้อง งวดที่ 5 เด่น 1 2 3 4 5 ออก 1 6 นะครับ ออก 1 6งวดที่ 6 2 3 4 5 6 ออก 6 7งวดที่ 7 ครับ 6 7 8 9 0 ออก 6 2งวดที่ 8 9 0 1 2 3 ครับ 9 0 1 2 3 6 0 2 ครับมา งวดที่ 6 6 7 8 9 0 ครับ 6 7 8 9 0 ออก 6 5งวดที่ 10 0 1 2 3 4 ออก 0 4 ครับ งวดที่ 11 3 4 5 6 7 ออก 5 6งวดที่ 12 5 6 7 8 9 ออก 6 5งวดที่ 13 6 7 8 9 0 ออก 6 4งวดที่ 14 2 3 4 5 6 ออก 5 2 ครับงวดที่ 15 8 9 0 1 2 ครับออก 2 3งวดที่ 16 ครับ 1 2 3 4 5 ออก 2 5งวดที่ 17 7 8 9 0 1 7 8 9 0 1 ก็ออก 7 1งวดที่ 18 2 3 4 5 6 6 4 6งวดที่ 19 1 2 3 4 5 ออก 2 9งวดที่ 20 ครับ 8 9 0 1 2 ออก 8 6งวดที่ 21 ครับ 4 5 6 7 8 ออก 8 8งวดที่ 22 2 3 4 5 6 ออก 5 8งวดที่ 23 4 5 6 7 8 ออก 8 9 ครับงวดที่ 24 1 2 3 4 5 ออก 2 0งวดที่ 25 8 9 0 1 2 ครับออก 8 5งวดที่ 26 2 3 4 5 6 ออก 5 9งวดที่ 27 1 2 3 4 5 ออก 1 5งวดที่ 28 ครับ 9 0 1 2 3 ครับคืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 นะครับ สำหรับใครจะเข้า VIP เชิญครับเชิญ ครับสำหรับท่านที่จะเป็น VIP นะครับ ขอเชิญดูครับนี่ตามนี้นะครับ VIP Exclusive ครับกลุ่มพิชิตเงินล้านนะงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะครับ นี่1ปี 9,000 บาทนะครับ ตั้งปีกันนะครับ1ปีนะไม่ใช่ว่า1เดือน เข้าดีมากครับขอเชิญ นี่ก็เป็น6เดือน 1,900ครับ นี่คือผลงาน VIP 9,000 นะครับ ให้ดูเฉพาะ 9,000 เพราะว่าคุ้มค่าน่า ลงทุนมากๆครับ ไม่บังคับครับศรัทธาเท่านั้น นี่เด่น10หน่วยครับเป็นแต้มครับ6 4 4 6อันนี้ก็วันประกาศแต้มล่างก็6กับ9แต้ม ก็เน้น5115นะครับ นี่ก็5115ให้แค่นี้เองครับห้อง VIP 9,000 ส่วน 1,900 ก็มีครับชุดเนี่ย ล่างนะครับ เป็ดมากเมื่อกี้ กำลังทำวิดีโอครับ นี่หลัก10บนครับ6 3 6 4 6 9นี่ไง คุณวิดีโอ ครับ ลองดูนะครับ ท่านจะชอบตัวไหนมากกว่า อาจารย์ก็เค้นเน้นให้สุดๆครับคุ้มค่าและเหนื่อยเครียดมากครับ โอเคครับเดี๋ยว จะให้ท่านได้ดู สถิติก็ดูไปแล้วนะครับแล้วก็ หลัก10ล่างก็เมื่อกี้โพสต์ไปแล้วครับเป็นเลขอันใดก็ อีกทีซ้ำหนึ่งครับเนี่ย90123ครับหลัก10ล่าง This is T down of Thai lottery นะครับ นะครับ The first 11 9อะไรครับ2019 2019ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกับ ช่วงรายการต่อไปครับเดี๋ยวจะมีภาพวิวสวยๆให้ท่านได้ดูครับ โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็จะรวย รวยรวยทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับ